ครับผมวันนี้นะครับผมจะมา พูดถึงวิธีเราจะปรับตัวหรือรับมือกับสภาพจิตใจของตัวเองอย่างไรนะครับ เมื่อเราถูกไล่ออกจากงาน ทุกคน ก็ต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ทางด้านการงานหรือแม้เรื่องอื่นๆก็ตาม แต่ ไม่ใช่ ว่าหน้าที่การงานของเรานั้น จะเป็นไปตามที่เราคาดหวังหรือ แบบที่เราอยากจะได้ทุกเรื่อง ทุกคนจะต้องผิดหวังบ้างเป็นธรรมดากับทุกคนนะครับ แต่ ทุกคนมักจะเก็บเอา ความผิดหวังนั้นมาคิดจนกระทั่งว่าตัวเองแบบ เครียดไม่เป็นอันทำอะไรเลย แต่ผมจะแนะนำ ว่าเมื่อเราถูกไล่ออกจากงาน ให้คุณคิดไว้เสมอว่า เรา สูญเสียสิ่งที่เรา มีอยู่เพื่อเราจะได้เจอสิ่งที่ดีกว่า ในอนาคต คุณคิดว่าจะดีหรือเปล่าครับว่า ไอ้สิ่งที่เราเจออยู่เนี้ย มันอาจจะไม่ดีพอสำหรับเรา แต่มีสิ่งที่ดีกว่าและคู่ควรสำหรับเรา รออยู่ข้างหน้า คุณจะมัวเสียเวลาไปคิดถึง ความผิดหวังที่ผ่านๆมาทำไม ไม่ว่าจะเป็นปัญหาจากเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายก็ตามครับ อันนี้ก็แล้วแต่ บุคคลจะเจอ แต่เมื่อเราตกงานคุณอย่ามาเสียใจว่า ทำไมฉันต้อง ถูกไล่ออก ทำไมฉันต้อง ผิดหวังทั้งๆที่ฉันก็ตั้งใจทำงานแบบเอาจริงเอาจัง ทำไมเจ้านายไม่รัก ทำไมเพื่อนร่วมงาน แย่ขนาดนี้ ให้คุณ ดึงจิตใจกลับมาที่ตัวเองสูดหายใจลึกๆครับ และคุณ บอกกับตัวเองว่า สิ่งที่ผ่านมาแล้วนั้น เราถือว่าจบกัน เรามีสิ่งที่ดีกว่า รออยู่ เราจะเจอสิ่งที่ดีกว่าได้อย่างไร คือเราต้อง รู้จักคิด พัฒนาตัวเองจากความผิดพลาดในชีวิต แน่นอนครับทุกคนไม่มีใครที่ว่าชีวิตจะราบรื่นเสมอไป ทุกคน มักจะต้องเจอทั้งสมหวังผิดหวังบ้างกันทุกคนในโลกใบนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบครับ ไม่มีใครที่ดีที่สุด และไม่มีใครที่เลวที่สุดหรอกครับ ทุกคนมีดีทั้งไม่ดีปะปนกันไป บางคนอาจจะดีเรื่องนึง แต่อีกเรื่องนึงไม่ดี มันก็แล้วแต่บุคคล แต่ที่สำคัญคือตัวเรา ขอให้คุณเป็นคนดี คุณจะต้องเจอสิ่งที่ดีแน่นอน และคุณเชื่อผมเถอะครับว่า ถ้าคุณยึดมั่นในความดี สิ่งใดบนโลกใบนี้ก็จะดีสำหรับคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างคุณ หรือแม้แต่ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องของคุณ ล้วนแต่จะยินดีปรีดากับคุณแน่นอน คุณต้องการกำลังใจเสมอเมื่อคุณเจอกับความผิดหวัง ผมเป็นคนหนึ่งครับที่จะให้กำลังใจคุณ ขอให้ทุกคนที่ประสบปัญหาถูกไล่ออกจากงานหรือตกงาน ยิ่งช่วงนี้วิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ผมก็เชื่อว่าทั่วโลกหรือทั่วประเทศก็ประสบพบเจอกันหมด มีคนตกงานเป็นล้านๆคน ไม่ได้มีคุณเพียงคนเดียวหรอกครับที่ว่าผิดหวัง หรือเสียใจ มีคนอีกหลายร้อยล้านคนที่อยู่ในสภาพเดียวกันกับคุณ แต่เขาก็ยังสามารถที่จะลุกขึ้นมาสู้และดำเนินชีวิตต่อไปได้ ทุกวิกฤตล้วนมีโอกาสเสมอ อยู่ที่ว่าคุณจะมองมันหรือเปล่า ขอให้คุณมีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ